สวัสดีค่ะพี่กบ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ทำอะไรคะ
วันนี้ก็ <laughs> ดูแลสวนทุเรียนดูแลต้นทุเรียนเล็ก
เป็นไงบ้างคะทุเรียน
ทุเรียนก็กำลังงามอยู่ นะ ก็ปลูกได้หลายเดือนแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังงาม กำลังตั้งหลักเริ่มแตกใบอ่อนแตกยอดแล้ว จะ มีการปลูกแซมบางบางต้น
ตรงไหนพี่ที่พี่กบแซมคะ นี่ นี่นะคะ เมื่อกี้แซม
ครับนี่ฮะ คืออยากได้พวงมณีก็เลย ปลูกแซมไว้เผื่อต้นเก่าเขาไม่ดี
อันนี้พวงมณีใช่ไหมคะ
แต่ต้นใหม่เป็นพวงมณีครับ
อันนี้พวงมณีนะคะ
นี่มายราบ
ถ้าต้นไหนไม่สวยพี่กบก็จะแซมใช่ไหมคะ
เผื่อไว้เผื่อปลูกไว้เผื่อไว้ก่อน
นี่เผื่อไว้นะคะ
ถ้าไม่รอด ต้นเก่าไม่รอดก็ดูแลต้นใหม่เอาต้นใหม่แต่ถ้ามันดีทั้งสองต้นเราก็เลือกเอาต้นหนึ่ง แล้วอีกต้นหนึ่งไว้ทำขามัน ทำราก ลงทุนตอนนี้ไม่เป็นไรครับดีกว่าเรา ปล่อยเนิ่นนานไปแล้วก็ พอไปรู้ว่าต้นไม่ดีแล้วจะไปปลูกใหม่ยังไม่ทัน ตอนนี้ทุเรียนมันแพงเนาะพูดถึง มันก็น่าลงทุนอยู่ อืม ไมยราบตรงนี้ ถ้าปล่อยมันก็จะจะรก ไมยราบ อืม ไม่ทำไม่ได้อะ อยู่นิ่งเฉยไม่ได้ ชอบ ใส่แล้วนะครับ อื้อหือ นี่ฝั่งนี้ ค่อยๆดึง ไม่ยากเยอะ กองกองไว้ อันนี้ฝรั่ง ฝรั่งไส้แดง ปลูกไว้ตอนทุเรียนยังไม่ได้ผลเราก็ มีฝรั่งกินก่อน
ในสวนนี้ก็ปลูกเยอะเหมือนกันนะคะ ทุเรียน
อืม
กำลังโตนะคะ
เนี่ยอันนี้เป็นรถ
เคยมีคนถามว่าเอากระมังมาวางไว้ทำไม <laughs> จะเห็นกระมังวางวางอยู่ใช่ไหมคะ
ลองน้ำไว้รถแบบฉุกเฉินเนี้ย
เวลาฉุกเฉิน
เราก็มีน้ำเออเราก็ รดน้ำได้เลย
เคยเคยมีเพื่อนๆถามว่า กระมังมาวางไว้ทำไม
เนี่ยนี่เหมือนกัน แล้วเอาน้ำไปรด <laughs> เราก็ไม่ต้องไปเปิดน้ำ น้ำฝน อืม แต่รดน้ำแล้ว อืม อันนี้กบใช้น้ำเริ่มแตกยอดแล้วนะ
กบใช้น้ำ
อืมเริ่มแตกยอดแล้ว
แล้วฝั่งนี้นะคะ
อันนี้ พวงมณี
อ๋อ
เออ ก็ไม่เป็นไร เผื่อเรียกว่าเผื่อ
วันนี้ก็ซ่อม ไปสี่ต้น
อืม
เผื่อไว้นะคะ
หมดแล้วเต็มเต็มหมดแล้ว
ต้นอื่นก็สวยทุกต้นอยู่ค่ะ ก็ยังไม่ซ่อมต้นไหนที่เสียก็ซ่อม โอ้ยตรงนี้ยอดแตกดีจัง เนี่ย วันนี้บรรยากาศดีมากนะคะ หลังจากฝนตก ไม่มีแดดเลย นี่นะคะ ว่าก็เดินชมสวนไป ดูทุเรียนต้นไหนไม่สวยเราก็ขุดออก อันไหนซ่อมเราก็ซ่อมไปนะคะ เออ ต้นนี้ก็สวยอยู่นะนี่ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็แซมซ่อมทุเรียน สี่ต้น ต้นไหนไม่สวยพี่กบก็ขุดออกนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศในวันนี้ ไร่วิบูลย์เพ็งของเราค่ะ พาชมบรรยากาศในสวน เวลาว่างๆก็เดินชมแบบนี้นะคะ ใครที่กำลังปลูกพันธุ์อะไรคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดินไปเดินมาก็เพลินนะคะ ทุเรียนของเราก็เติบโตและก็สวยทุกต้นเลยนะคะ วันนี้ก็จะเดินทั้งวัน <laughs> วันนี้นะคะก็ขอยุติคลิปเพียงเท่านี้นะคะ พาชมสวนวันนี้เปลี่ยนไปสี่ต้นค่ะ ก็กดติดตามตอนต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีค่ะ